ทุกเรื่องราวยิ่งใหญ่มักจะเริ่มต้นจากสถานที่ธรรมดา เช่นเมืองเล็กๆแห่งนี้ที่แสนสงบและเรียบง่ายแต่ใครจะรู้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ เคเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในดาราศาสตร์และไอรีนพี่สาวที่รักการสำรวจต่างมิติ สองพี่น้องที่มักจะใช้เวลาในทุกค่ำคืนเฝ้ามองท้องฟ้าด้วยความหลงใหล แต่คืนนี้กลับมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ท้องฟ้ากลางคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว มีปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนแสงประหลาดพุ่งลงจากท้องฟ้า ท่ามกลางความมืดของท้องฟ้าแสงปริศนาที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนปรากฏขึ้น มันพุ่งผ่านท้องฟ้าแล้วหายลับไปในป่าแห่งหนึ่ง นำพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเขา ห้องนอนที่มีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เรียงราย มีสมุดบันทึกและหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงภาพของจักรวาล ในคืนนั้นเคพบว่าสัญญาณบางอย่างจากดวงดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนส่งมายังอุปกรณ์ของเขา สัญญาณที่เต็มไปด้วยความลึกลับและซับซ้อนเหมือนกับข้อความที่ถูกส่งมาจากอีกจักรวาล เคไม่สามารถต้านทานความสงสัยของเขาได้เลยเริ่มถอดรหัสสัญญาณนั้นอย่างเต็มความสามารถ และสิ่งที่เขาพบทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจ เพราะมันคือแผนที่ แผนที่ที่นำพาพวกเขาไปสู่ความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป